สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Wine with Gear นะครับ วันนี้นะครับตามที่สัญญากันไว้นะครับ เมื่อตอนที่แล้วว่าผมจะมาพูดถึงนะครับว่าแชมเปญ Sparkling Wine ต่างๆเนี่ยมันต่างกันอย่างไรบ้าง แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ช่วยกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆ เวลามี Wine with Gear โผล่ขึ้นมา แล้วที่สำคัญนะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยแชร์ไปที่ทางบ้านด้วยนะครับ เผื่อมีเพื่อนหรือ Family Member ครอบครัวคนไหนเนี่ยสนใจเรื่องไวน์เป็นประโยชน์มากๆเลย โอเค ติดตามกันเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ วันนี้เราจะมาอธิบายกันก่อนเลยว่าไอ้เจ้าแชมเปญเนี่ยมันพิเศษยังไงนะครับ แล้วคำว่าพิเศษเนี่ยหมายว่ามันต่างจาก sparkling อย่างอื่นยังไง และอะไรคือแชมเปญจริง อะไรคือแชมเปญแท้มันดูกันยังไงนะครับ อย่างแรกเลยนะครับแชมเปญนะครับ บอกเลยว่าของแท้ต้องมาจากฝรั่งเศสแคว้นแชมเปญเท่านั้นที่อื่นเนี่ยที่เขียนว่าแชมเปญเนี่ยเป็นสิ่งที่พยายามทำให้เหมือนขึ้นมา ไม่ได้บอกว่าที่ไหนดีกว่ากันนะครับ เอาเรื่องชื่อก่อนเลยอย่างแรก อ้าวคุณเกียร์แล้วถ้ามันมาจากฝรั่งเศสเหมือนกันเราจะรู้ได้ยังไง บอกเลยครับว่าถ้ามาจากเมืองอื่นเนี่ยเขาจะมีคำนำหน้าว่าเครมองนะครับ C R E M A N T อาจจะตามด้วยชื่อเมืองเช่นเครมองลัวเครมองเดอโบกองต่างๆ พวกนี้จะไม่มีที่ไหนใช้คำว่าแชมเปญได้แน่นอน เพราะเป็นกฎของ อี ยู อ้าวคุณเกียร์มันได้เฉพาะ อี ยู เหรอ ใช่ เพราะนั้นเนี่ยถ้าของประเทศอื่นนะครับออสเตรเลีย อเมริกา หรือใครเขาอยากจะแหกกฎเขามีสิทธิ์จะทำเพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือเราก็ต้องดูที่ขวดด้วยนะครับว่ามาจากประเทศไหนไม่ใช่ดูเขาว่าแชมเปญก็คือแชมเปญได้เลย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้เกี่ยวกับคุณภาพสักทีเดียวนะครับว่ามาจากแชมเปญจริงหรือเปล่า ถัดมานะครับทำไมคำว่าแชมเปญมันแพงกว่า sparkling อย่างอื่น พอสมควรเลย เราก็จะมาบอกว่าหนึ่งในนั้นก็คือเป็นเพราะวิธีผลิตนะครับที่แตกต่างจาก sparkling ตัวอื่นอย่างมากมาย โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับแชมเปญเนี่ยวิธีทำนะครับ โทษนะครับผมจะพูดภาษาฝรั่งเศส แต่อาจจะไม่ได้ชัดมากก็คือเขาเรียกว่า method champenoise หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรียกกันกลมๆว่าภาษาอังกฤษว่า traditional method traditional method ก็คือวิธีผลิตแบบดั้งเดิมมันมีอะไรบ้างนะครับ step step แรกเลยนะครับของ traditional method เนี่ยที่ผมต้องอธิบายเพราะว่าเดี๋ยวผมจะมีอธิบายแยกย่อยลงไปกว่านี้ เพราะมันมีวิธีการผลิต sparkling wine วิธีอื่น อย่างแรกเลยนะครับ traditional method เนี่ยมันประกอบไปด้วยหนึ่งเราหลังจากเก็บองุ่นมานะครับ มาเป็นพวงๆเลยนะครับ hand pick เท่านั้นนะครับ ตัดมาเป็นพวงเข้ามาถึง vinery vinery ก็จะมีเครื่องไฮดรอลิกเนี่ยเป็นตัวกด เขาเรียกว่าตอน pressing ก็ค่อยๆกด ค่อยๆกดนะครับ เพื่อไม่ให้เปลือกองุ่นเนี่ยมันมัน bruise มันช้ำหรือว่ามันไปกดเอาเมล็ดมาเกินไปทำให้น้ำองุ่นที่ไหลออกมาเนี่ย first press juice เนี่ยซึ่งตัวนี้เขาเรียกว่า cuvée นะฮะภาษาฝรั่งเศส มันเกิดเขาเรียกว่าอะไรมันอาจจะมีการขมหรือมีการเจือปนจากตัวอื่น เสร็จปุ๊บนะครับเขาก็จะเอาตัวน้ำองุ่นตัวนี้ไป ferment ferment คือการบ่มให้เกิดแอลกอฮอล์แล้วทีนี้ first นะครับในแชมเปญใน traditional method เนี่ยจะมีการ ferment อยู่ สอง รอบ เอารอบแรกก่อน รอบแรกเนี่ยเขาจะเอาตัวน้ำองุ่นเนี่ย ferment นะครับจะจากถังสแตนเลสก็ได้ หรือจะมาจากถังโอ๊กก็ได้ แล้วแต่ vinery จะเลือกใช้วิธีแบบไหน พอ ferment รอบแรกได้แอลกอฮอล์ขึ้นมาระดับหนึ่งเสร็จปุ๊บเขาก็จะเอาสิ่งที่ได้มาเนี่ยเริ่มมาทำการ blending แล้วคำว่า blending เนี่ยทำไมถึงต้อง blend blend จากไหนบ้าง อย่างแรกเลยก็ blend มาจากเอาองุ่นจากเขตนั้นเขตนี้ในแชมเปญเท่านั้นนะครับ ถึงจะเรียกว่าแชมเปญได้ มาผสมกันเพื่อให้ได้รสชาติที่อยากได้ หรือเอาจากวินเทจคือปีก่อนๆหน้านั้นน่ะที่คิดว่าคุณภาพมันดี เอามา blend กับปีนี้เพื่อให้ได้รสชาติที่มันมาตรฐานขึ้นมา เสร็จปุ๊บพอ blend ตรงนี้เสร็จเขาก็จะเอาทั้งหมดเนี่ยบรรจุใส่ขวด พอบรรจุใส่ขวดแชมเปญเนี่ยเขาก็จะมีการเติม มีการเติมยีสต์มีการเติมน้ำตาล มีการเติม nutrient เพื่อให้ยีสต์เนี่ยมันเข้าไป ferment ต่อในขวดได้ เทใส่ขวดเสร็จปุ๊บเขาก็จะเอาฝาขอโทษนะครับคล้ายๆฝาขวดโค้กเนี่ยครับปิดเลย บางที่ก็ใช้อีกแบบแล้วแล้วแต่รูปแบบ เจ้าที่อยู่ในขวดเนี่ยครับเขาก็จะปล่อยให้มันค่อยๆ ferment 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 ก็คือการบ่มฮะบ่มไปอะไรครับยีสต์ก็ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาใช่ไหมครับ ก็เกิดอะไรครับ เกิดฟอง เกิดฟองอยู่ในขวดแชมเปญที่เราเห็นมา พอเกิดฟองเสร็จสิ่งที่ตามมาอีกอย่างหนึ่งที่เป็น key สำคัญของการผลิตแชมเปญเลยก็คือยีสต์พอมันบ่มไปเรื่อยๆ มันก็เริ่มตายครับยีสต์ตายคืออะไรครับ พอตายเสร็จปุ๊บ มันก็จะมีซากยีสต์เนี่ยหรือว่าที่เขาเรียกกันว่า dead yeast นะครับ lie ภาษาไวน์เขาจะเรียกว่ามี lie นะครับกองอยู่แถวข้างล่างของขวดเราก็จะเริ่มเห็น แล้วเขาเนี่ยก็จะต้องปล่อยให้ยีสต์เนี่ยมันเกิดการละลายอะครับผมไม่รู้ว่าจะเรียกละลายหรือหรือสลายอยู่ในน้ำแชมเปญนั้นเนี่ยแชมเปญก็จะมีกฎอยู่นะครับว่าถ้าเป็น non vintage คือแชมเปญนะครับต้องบอกว่าไม่ใช่ทุกขวดที่ท่านเห็นจะมีปี ถ้าขวดไหนไม่มีปีระบุเขาก็เรียกว่าเป็น non vintage คำว่า non vintage เนี่ยเขาก็จะใส่คำว่า minimum อันนี้เป็นกฎเลยนะครับ เป็นกฎของที่แชมเปญเลย minimum aging เนี่ยอย่างน้อย สิบห้า เดือน แล้วอย่างน้อยเนี่ย สิบสอง เดือนเนี่ยต้องบ่มอยู่ในไหนครับบ่มอยู่กับ lie lie หรือว่ายีสต์ที่มันตายไปแล้วเนี่ยอย่างน้อยอีก สิบสอง เดือน เพื่อให้อะไรครับ กลิ่นมันจะมีกลิ่นพวกบิสกิตกลิ่นอะไรออกมาจากในตัวของแชมเปญนะครับในขณะที่ถ้าเป็นตัวของวินเทจนะครับคือพวกที่ระบุปีเนี่ยถือว่าเป็นแชมเปญที่ดีมากๆนะครับจะเป็นแชมเปญที่พิเศษถึงจะมีปีระบุอยู่บนขวดจะค่อนข้างมีราคาที่สูงกว่า non vintage ก็ เขา require ว่าอย่างน้อยต้อง age เนี่ยสามสิบหก เดือน ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่ vinery ครับ ส่วนใหญ่ vinery age นานกว่านั้นเป็นปีๆก็มีนะครับ ก็แล้วแต่แต่ละที่ว่า wine maker เนี่ยเขาจะเล่นสไตล์ไหน อยากให้ขายในราคาแพงหรือถูก หรือเขาต้องการจะทำอะไรนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นขั้นตอนที่ สี่ ละที่ในการที่เราจะให้ ferment แล้วก็ขั้นตอนที่ ห้า ไปด้วยในเวลาเดียวกัน เพราะว่าเขาเองเนี่ยก็ต้องการให้ตัวยีสต์ที่มันตายแล้วเนี่ยมันละลายอยู่ในขวด ขั้นตอนที่ หก นะครับ ถัดมาเขาเรียกว่า riddling นะครับ riddling คือการทำอะไรครับ เห็นไหมครับ ในรูปผมมีให้ดูมีคุณลุงแก่ๆเนี่ยเขาจะอยู่ในถ้ำนะครับ ผมก็มีโอกาสได้ไปเที่ยวมาจากที่แชมเปญเนี่ยรอบนึงแล้วเหมือนกันเนี่ยเขาก็จะตั้งอยู่บนแผงนะฮะคล้ายๆเป็นตัว A อย่างเงี้ยแหละครับเราก็จะมีขวดเสียบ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 ถามว่าทำอะไรครับคุณลุงพวกนี้เขาค่อยๆหมุนขวดนะครับ ค่อยๆหมุนขวดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วใช้เวลาอาจจะหลายสัปดาห์เลยทีเดียว เพื่ออะไรครับ เพื่อให้เจ้ายีสต์ทั้งหมดเนี่ยที่มันอยู่ในเมื่อกี้ที่เราบอกมันตายในขวดนะครับ มันค่อยๆไหล ค่อยๆไหล ค่อยๆไหล แล้วเขาก็จะปรับองศาขึ้นด้วยนะฮะ ให้มันค่อยๆไหลเนี่ยไปอยู่ที่จุกขวด เพื่อที่เราจะมาถึงขั้นตอนที่ เจ็ด คือ disgorge นะครับ disgorge คือการเปิดจุกขวดปึ้งให้ยีสต์มันหลุดออกมาอ้าวแล้ววิธีนี้มันทำยังไงอะครับ ก่อนหน้าไปถึงนั้นเขาก็จะเอานะครับความเย็นนะครับ อาจจะเป็นใช้เป็นน้ำเกลือเย็นมากๆครับ แช่เฉพาะตรงจุกขวดนะครับของตัวยีสต์ที่ตายแล้วเนี่ยให้มันแข็ง แล้วเวลาเขามาถึงปุ๊บเขาเปิดปุ้งเนี่ยนะฮะเหมือนตามในรูปที่ผมให้ดูเนี่ยไอตัวยีสต์นะครับมันจะกระเด็นออกมาพึ่ง เพราะว่าในขวดตอนนี้มันมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มี pressure นะครับมีแรงดันของมันอยู่แล้วนะครับมันตัวยีสต์ก็เลยจะกระเด็นออกมาปึ้งเสร็จปุ๊บก่อนที่เขานะครับจะเอาตัว cork ที่เราเคยเห็นคุ้นหน้าคุ้นตาหัวใหญ่ๆนะครับแล้วก็ต้องมีลวดเหล็กนะครับที่ปุดข้างบนแล้วก็หมุน เพราะว่าป้องกันขนส่งแล้วขวดมันระเบิดออกมาใช่ไหมครับก่อนที่เขาจะปิดตรงนี้เนี่ยเขาก็จะต้องมีการเติมครั้งสุดท้ายนะครับการเติมครั้งสุดท้ายนะครับเขาจะเรียกว่า retour de expedition อ่าถ้าผมพูดภาษาฝรั่งเศสผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับประมาณนี้เติมอะไรครับก็จะมีการเติมในส่วนที่น้ำไวน์ที่มันหลุดออกไปจากขวดน้ำแชมเปญที่มันหลุดจากขวดนะครับอาจจะลดน้อยลงก็อาจจะต้องมีการมา top up เติมบ้างให้มันเต็มขวดนะครับแล้วก็จะมีการเติมคล้ายๆว่าสารความหวานที่ทำมาจากองุ่นลงไปเนี่ยเพื่อที่จะทำให้แชมเปญตัวนี้มีความหวานในระดับไหนด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายละแล้วก็ปิด cork ปุ๊บปุ๊บปุ๊บห่อ wrap ขวดสวยงามอันนี้เป็นอย่างแรกคือ traditional method นะครับที่ทำไมแชมเปญทุกท่านที่ดื่มเนี่ยถึงได้แพงกว่า sparkling ตัวอื่นอย่างมากมายมันสำคัญยังไงครับที่ที่ต้องให้ทุกท่านทราบเนี่ยเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยผมก็จะไล่แล้วเมื่อกี้เราคุยกัน traditional method เนี่ยคือยากที่สุดละแพงที่สุดแล้วนะครับเราก็จะไล่ลงมานะครับมีอีกทั้งหมดมีห้าแล้วยังเหลืออีกสี่นะครับที่เรายังต้องพูดกันต่อ method ต่อมานะครับก็คือ transfer method transfer method เนี่ยเป็นวิธีการประหยัด cost นะครับโดยที่ไม่ต้องจ้างคุณลุงนะครับคุณลุงที่เมื่อกี้หมุนขวดอยู่ครับ มาเอาตัว dead yeast นะครับยีสต์ที่ตายไปแล้วออกจากขวด วิธีเขาทำง่ายมากเลยครับ หลังจากที่เขาหมักนะครับไอตัวลีเนี่ยเรียบร้อยเสร็จปุ๊บตัว dead yeast เนี่ยเขาก็เปิดขวดนะครับปึ้งเอาทั้งน้ำทั้งยีสต์เนี่ยแหละทั้งหมดเลย ลงไปในถังนะครับ ถังที่มีการ seal คือไม่ให้มีอากาศข้างนอกเข้ามาเนี่ยแล้วใช้ฟิลเตอร์นะครับตัวกรองอะครับกรองยีสต์ออกมาเลยครับโอ้โห ง่ายดายเขาก็ไม่ต้องจ้างลุงมานั่งหมุนเพื่อประหยัด cost ค่าใช้จ่ายตรงนั้นไป วิธีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่ทำให้ sparkling บางตัวเนี่ยคุณภาพที่ดีพอสมควรเนี่ยเขาทำราคาได้ในตลาด ถัดมานะครับอีกวิธีการทำแบบหนึ่งเนี่ยที่ง่ายมากเลยสำหรับ sparkling wine ก็คือวิธีการทำโดย tank method นะครับ tank method เนี่ยชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าเอาใส่ถังนะครับถังสแตนเลสวิธีการทำก็คือหลังจากได้น้ำไวน์มานะครับการ pressing ครั้งแรกเนี่ยเขาเอาน้ำไวน์เนี่ยใส่เข้าไปในถังสแตนเลสเลยนะครับพร้อมกับการใส่ยีสต์นะครับปรับอุณหภูมิให้เหมาะสม หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดการบ่มนะครับบ่มขึ้นมาก็จะทำให้เกิดแอลกอฮอล์แล้วก็เกิดอีกอย่างหนึ่งขึ้นมาก็คือคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยคาร์บอนไดออกไซด์ตัวนี้เนี่ยมันอยู่ในถังสแตนเลสอยู่แล้วใช่ไหมครับมันก็จะโดนละลายเข้าไปอยู่ในตัวของเหลวที่อยู่ในถัง คราวนี้เนี่ยการใช้วิธีนี้ก็จะไม่เกิดกลิ่นที่ที่ปกติเราเจอในแชมเปญดีๆ ก็คือว่าจะมีกลิ่นพวกกลิ่นยีสต์กลิ่นบิสกิตพวกเนี้ยกลิ่น bread dough ที่เกิดขึ้นมาในในแชมเปญนะครับหลังจากนั้นเขาก็ง่ายมากเลยครับกรองทุกอย่างแล้วก็บรรจุใส่ขวด วิธีถัดมานะครับคล้ายๆกันนะครับเขาเรียกว่า Asti Method อันนี้เนี่ยเป็นวิธีที่ใช้กับที่พวก Moscato วิธีนี้เนี่ยจะช่วยให้มีกลิ่น fresh fruit แล้วเขาทำยังไงครับ วิธีนี้เขาใช้คล้ายๆกับเมื่อกี้ที่พูดถึง Tank Method ครับแต่วิธีนี้คือเขามีน้ำองุ่นอยู่แล้วที่บรรจุเอาไว้ใช่ไหมครับ ถึงเวลาเขาจะใช้เนี่ยเขาก็เอาน้ำองุ่นมาอุ่นเท่านั้นเองครับ พอมาอุ่นปุ๊บเขาก็อาจจะมีการเติมยีสต์นิดหน่อย เพื่อให้มีการ ferment เกิดขึ้นนะครับ ระหว่างที่มีการ ferment เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะมีคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเหมือนเดิมถูกไหมครับ พอออกมาเสร็จปุ๊บส่วนเกินเขาก็ปล่อยออกไป ส่วนที่ต้องการจะเก็บไว้ก็เก็บไว้ในถัง เท่านั้นเองครับแล้วก็บรรจุใส่ขวด อันนี้คือวิธีการเรียกว่า Asti Method ส่วนวิธีการสุดท้ายนะครับโอ้อันนี้ง่ายมากเลยครับ เหมือนเรากินน้ำอัดลมทั่วไปนะครับ ก็คือวิธีการคาร์บอเนตก็ง่ายๆเลยครับ ก็หลังจากหมักไวน์ขาวไวน์อะไรก็ได้ครับ ที่ต้องการปรุงรสเสร็จปุ๊บ ฉันก็แค่เติมก๊าซใส่เข้าไปเหมือนทำน้ำอัดลมเลยครับ อันนี้คือวิธีการถูกที่สุดแล้ว เราก็ Wine with Gear นะครับ เพื่อไม่ให้ทุกท่านงงงวยจากที่พูดมาเพราะเมื่อกี้พูดมาเยอะมากแล้ว ก็มีทำสไลด์หน้าหนึ่งขึ้นมาเนี่ยบอกเลยนะครับว่าวิธีการทำเนี่ยแชมเปญนะครับหรือ Sparkling Wine มีกี่แบบบ้าง แล้วก็มีบอกด้วยว่าไวน์ประเภทไหนนะครับแชมเปญประเภทไหนเนี่ยน่าจะอยู่ใน category ที่ใช้วิธีการทำแต่อย่างหนึ่งนะครับอีก trick หนึ่งที่จะแชร์ได้กับทุกท่านก็คือว่าให้สังเกตบนขวดนะครับจะเป็นภาษาอะไรก็ตามเนี่ยมันจะเขียนออกมาคล้ายๆกันคือถ้า มันใช้วิธี traditional เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะมีเขียนคำว่า method traditional นะครับ method traditional อะไรอย่างเงี้ยครับที่เป็นภาษาอิตาลีก็จะเป็นประมาณนี้ หรือว่าถ้าเป็นแถวเซาท์แอฟริกาก็จะเขียนว่าเป็น method cap classic ถ้าไปเยอรมันเองเนี่ยเยอรมันก็จะมี sparkling ของตัวเองเหมือนกัน ที่ทำมาจาก Riesling ถ้าเป็นตัวพรีเมียมนะครับก็จะชื่อ Sekt อันนี้เนี่ยเขาก็จะมีเขียนของเขาเหมือนกันว่าเป็น traditional หรือเปล่าบนขวดให้สังเกตดูดีๆ ต่อมานะครับเดี๋ยวทางผมเนี่ยวันนี้ทุกท่านก็คงอาจจะเห็นมาตั้งนานแล้วเอ้ยวันนี้คุณเกียร์มีอะไรมาเนี่ยสองขวดนี้ นะครับก็จะบอกก่อนเลยครับ ขวดหนึ่งเนี่ยมาจากสเปนนะครับเป็นคาวานะครับอันนี้จะเรียกว่าเป็น sparkling เนี่ยที่ใช้วิธีการทำแบบ traditional ส่วนอีกอันนึงเนี่ยถูกมากเลยครับเป็น Moscato ตัวนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นการใช้คาร์บอเนตเลยครับในการอัดแก๊สเข้าไป เดี๋ยวที่จะให้ทุกท่านดูเนี่ยว่าหลังจากเทออกมาแล้วเนี่ยฟองแต่ละอย่างเนี่ยมันต่างกันยังไงบ้าง แล้วท่านไหนนะครับที่สงสัยว่าเอ้าคุณเกียร์ขวดพวกนี้มันเปิดยังไงนะครับแช่เย็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ไว้ให้ทุกท่านนะครับอยู่ใน description ข้างล่างนะครับสามารถไปดูได้เพราะว่าผมเคยทำคลิปเรื่องเกี่ยวกับวิธีเปิดขวดวิธีแช่แชมเปญมาแล้วนะครับยังไงก็รบกวนทุกท่านย้อนกลับไปดูตรงนั้นได้เลยโอเคครับเดี๋ยวผมจะทำการเปิดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดจากขวดแรกก่อนเลยนะครับนี่ที่ขวดนะครับเมื่อกี้พูดอยู่ว่าถ้ามันมีคำว่าคลาสสิกนะครับหรือมันมีคำว่า traditional อยู่ที่ขวดนะครับส่วนใหญ่ก็คือว่าเมื่อกี้ที่บอกเลยก็จะผลิตนะครับวิธีการผลิตโดย traditional method นะครับผมโอเค มา แช่มานานแล้วนะครับเราก็จะเปิดจืดโอเคครับเช็ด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  โอเค เดี๋ยวจะเทให้ดูนะครับว่าฟองมันเป็นยังไงฟองจะละเอียดนะครับถ้าเป็นตัว traditional วันนี้ก็จะใช้แก้วไวน์ขาวนะครับก็จะเห็นชัดเจนนิดนึง ดูนะครับว่าฟองเขาจะละเอียดเลย เห็นไหมครับฟองจะขึ้นมาละเอียดนะครับดู ดูที่ก้นฟองเห็นไหมฮะฟองขึ้นมาละเอียดละเอียดละเอียดดูที่ก้นแก้วนะฮะ นี่ละเอียดเลยนะครับ อีกอันนึงนะครับที่เดี๋ยวกำลังจะเปิดขึ้นมา เมื่อกี้ที่บอกนะครับอันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าน่าจะเป็นการคาร์บอเนตแน่นอนหมุนหลายรอบมันยังไม่ออกเลยนะเนี่ยนี่ นะครับ ดูนะครับเดี๋ยวผมจะเทให้ดูเชิญเลยนะครับ เห็นไหมฮะฟองมันเป็นไงฮะ ฟองมันจะหยาบเลยนะฮะ นี่ เห็นไหมครับฟองจะขึ้นมาเป็นฟองหยาบๆนะครับ เพราะว่าอะไรครับ ฟองเหมือนน้ำอัดลมอะครับนี่ เห็นไหมครับฟองเกาะแก้วเหมือนน้ำอัดลมเลยฮะเหมือนเท ยี่ห้อน้ำอัดลม <laughs> ใสๆฟองเป็นอย่างนี้เลยครับแต่เทียบกับอันเมื่อสักครู่นะครับ อันนี้คืออันแรกนะครับ ดูฟองเลยครับ อันแรกฟองละเอียดเลยนะฮะ ค่อยๆลอยเม็ดเล็กๆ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 นะฮะ ขึ้นไปสู่ข้างบน แต่อันนี้เป็นไงครับ น้ำอัดลมชัดๆเลยฮะ นะครับ นะฮะ อันนี้เพราะนั้นก็เป็นหนึ่งในข้อแตกต่างนะครับ ที่ที่เราพอจะดูได้ง่ายเลยนะครับ ระหว่างสองกรรมวิธีการผลิตทั้งคู่ที่ให้ผลลัพธ์ที่ไม่เหมือนกัน นะครับผม ก็โอเคนะครับ วันนี้เนี่ยทาง Wine with Gear เนี่ยก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่มารับชมนะครับ แล้วก็หวังว่าจะได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องแชมเปญและ Sparkling Wine เนี่ยวิธีการผลิตนะครับ หรือข้อสังเกตแตกต่างกันยังไงได้บ้าง แล้วก็ที่สำคัญนะครับ Wine with Gear นะครับ Channel เราเนี่ยก็ต้องการให้ทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ สุรายังไงก็เป็นของมึนเมานะครับ มีผลต่อสุขภาพในทางที่ไม่ดี ยังไงก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วย ยังไงก็ก่อนที่จะจากกันไปนะครับ อีกรอบนะครับ ช่วยกด subscribe กด like กดแชร์ให้ทางผมด้วย แล้วก็ที่สำคัญนะครับ กดกระดิ่งไว้หน่อยนะครับ ถ้ามีตอนใหม่ๆมาเนี่ยอยู่ทางนี้เลยนะครับ กระดิ่งอยู่ฝั่งนี้กดไว้นะครับ มีตอนใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกับความรู้ดีๆนะครับ เกี่ยวกับไวน์โอเคนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ